วันที่ 8 เมษายน 2566 นายประสิทธิ์ เชี่ยวชาญธนกิจ นักวิชาการประมงปฏิบัติการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดยโสธร ร่วมกับสำนักงานประมงจังหวัดอุบลราชธานี และคณะกรรมการในโครงการธนาคารสินค้าเกษตร กิจกรรมสนับสนุนธนาคารผลผลิตสัตว์น้ำแบบมีส่วนร่วม ลงพื้นที่ติดตามกิจกรรมเปิดจับสัตว์น้ำแหล่งน้ำเก่า ปี 2565 โดยมีนายไกรสฤษดิ์ พูนพาณิชย์ ประมงจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดงาน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 112 ราย รายได้จากการจำหน่ายบัตรรวม 11,200 บาท ซึ่งผลผลิตที่จับได้ประมาณ 378 กิโลกรัม และผลจากการเปิดจับสัตว์น้ำพันธุ์ปลาที่พบมาก ได้แก่ ปลาสลาด ปลาตะเพียนขาว ปลากระสูบ ณ หนองพายใหญ่ บ้านนาโพธิ์ใต้ ตำบลนาโพธิ์กลาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี